ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับพบกับแพทและก็ Patty Hong Channel นะคะ วันนี้เราจะไปเชียงใหม่กัน ก็จะไป cafe hopping นะคะ แล้วก็จะไปที่ชิคๆอะไรเงี้ย ก็คือตอนนี้เราอยู่ที่ Bedgrasm Poshtel นะคะ เราจะพักที่นี่ แล้วเดี๋ยวเราจะไปที่ Frenpreeso นะคะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าค่ะว่ามันเป็นยังไง นี่นะคะ เราก็ไม่ควรสั่งอาหารตอนหิวนะคะ เรามาดูว่าเราสั่งอะไรไปนะคะ ไข่กระทะ โอ้โห
กินมาเทป
อันนี้อะไร
เมี่ยงคะน้า
เมี่ยงคะน้า แล้วก็ยังเหลืออีกหนึ่ง ตอนนี้เราก็จะไปถ่ายรูปกันนะคะ ที่ Frenpreeso นะคะ คาเฟ่ หลังจากที่เราทานอาหารเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปถ่ายรูปตรงที่เขาชอบถ่ายกัน เฮ้ย ตรงนั้นสวยปะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ hotel ของเราแล้วนะคะ แล้วเราก็จะมากินข้าวเราสั่ง foodpanda ไป เพราะว่าเราไปที่ร้านแล้วคนเยอะมาก ก็เลยกลับมาสั่ง foodpanda ที่นี่ดีกว่า <laughs> แล้วก็เดี๋ยวเราจะมากินสุกี้ช้างเผือกนะคะ ใช่ปะสุกี้ช้างเผือก ที่เราวน3รอบ แล้วก็แบบไม่มีที่จอดรถ เราก็เลยแบบว่าสั่งแกร็บมากินที่โรงแรมดีกว่านะคะ
อุ้ยโมคะเอาใหม่เอาใหม่โมคะทำไมมันไม่แน่นนะ
<laughs> เอาใหม่ เอาใหม่ อันนี้เกมนะคะ เกม ใครโดนงับไปอาบน้ำก่อนนะคะ ค่ะเลย ไม่เห็นมันจะกัดเลยค่ะ และนี่ก็คือสุกี้ช้างเผือกนะคะ ที่เราสั่ง foodpanda กินที่ hotel เรา คือกลิ่นมันจะแบบเหมือนอร่อยมากนะคะ ซึ่งเรารอแบบนานมาก คือแบบ เดี๋ยวจะลองชิมมันอร่อยไหม ชิมนิดเดียว อร่อย อร่อย
นุ่มไหม
อร่อยดี ต้องลองใส่อันนี้ด้วย อันนี้เราสั่งอะไรไปนะ
ทะเลสุกี้แห้งทะเล
สุกี้แห้งทะเลพิเศษ
พิเศษผักพิเศษเส้น
นี่คือใส่น้ำซอสแล้ว อร่อยอ่ะ ถึงว่ามันคนเยอะมันอร่อย มันไม่กลิ่นลมควันลมควัน
กลิ่นไม่ไหม้ติดกระทะ หอมนะ
หอม Morning ค่ะ เช้าวันที่2นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไป My Garden สวนของฉันนะคะ เป็นสวนส้มนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ My Garden สวนของฉันนะคะ เป็นสวนส้มนะคะ และคือเราอ่ะเป็นแบบคนแรก เป็นแบบลูกค้าคนแรกที่มานะคะ ก็คือแบบว่าที่นี่อ่ะค่าเข้าอยู่ที่50 บาท แล้วก็ เด็ก30 แล้วก็มีพ็อปมีอะไรให้นะคะ แล้วเราสามารถไปตัดส้มได้แล้วก็มาชั่งกิโลนะคะ
เพื่อนมาทำอะไรคะ เพื่อนมาเก็บส้ม
เก็บส้มนะคะ
ไอ้ตรงนี้ก็สวยนะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่โมริเนเชอรัลฟาร์มนะคะ เป็นคาเฟ่แล้วก็มีที่พักด้วย จะเป็นที่พักสไตล์ญี่ปุ่น แล้วก็มันจะมีน้องหมา พันธุ์อาคิตะ นะคะ3ตัว แล้วก็โกลเด้นอีก1ตัว ไม่รู้ว่าเราจะโชคดีได้เจอน้องหมาหรือเปล่านะคะ อันนี้เราสั่งอาหารมานะคะ นี่อันนี้เป็น บับเบิ้ล อะไรสักอย่างอะ มันเป็นแบบ bubble อะ
เหมือน
แล้วก็
มีชาไข่มุกด้วยเหรอ
เป็น แต่ไม่ใช่ไข่มุกนะ มันเป็นแบบบุกหรืออะไรไม่รู้อะ เยลลี่อะ
อันนี้อะไร
อันนี้ทงคัตสึมั้ง กับไข่เป็นหมูกับไข่
อ๋อ อันนี้ มีซุปมิโซะนะคะ
อันนี้เป็น เค้กหน้าไหม้ ใช่ไหม
Basque Burnt Cheesecake
ตามนั้นแหละ ค่ะ ตอนนี้เรามาต่อที่ Tiger Kingdom นะคะ เป็นเสือ เราจะมาถ่ายรูปกับน้องเสือนั่นก็คือที่เราถ่ายก็คือเป็นชีต้า ก็คือชีต้าจะเป็นราคา 500 บาท ซึ่งแพงกว่า ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน แต่แบบเห็นเขาฮิตกันก็เลยมาเนาะ เราก็เข้ากรงเสือมาแล้ว
พี่นโมครับ
นะโมนะคะ น้องนะโมชีต้า
อยากกินน้ำ ขนมขนมขนม ขนมขนม
ใจดีสู้เสือแล้ว
กินออกมาอ้ำโอ้โห ไก่ชิ้นนิดเดียวงับกูทั้งนิ้วเลย เก่งมาก เข้ามานั่งแบบผมได้นะนั่งอย่างนี้ข้างกัน เดี๋ยว
นะโมตัสสะ
ถ้า เป็นอีกตัวหนึ่งลูกค้าจะชิลกว่านี้ฮะ มา ลูกค้าเสื้อ
น้องนะโม
เข้าไปได้ เพราะกรณีที่เรายื่นตรงนี้ ถ้าอย่างนี้โอ้โห
ค่ะ แล้วเราก็มาต่อที่ห้วยตึงเฒ่านะคะ ที่นี่มีน้องแกะ แล้วก็มีฟางยักษ์ๆนะคะ นี่น้องมารอกินหญ้ากินแกะ ดูน้องแกะน้องแกะต่างๆ
นู้น
เอ๊ะ
นู้นทางนู้นเปลี่ยนคนแล้ว
มาเน่มาเน่ ว้า นี่ตัวนี้ ไว้สองตัวเลย ร้านลับมาก ตอนนี้เรามาร้านมากาดนะคะ เป็นร้านแบบลับมาก หาแทบไม่เจอกันละ ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาสวนดอกไม้กัน แล้ววันนี้เราจอง I Love Flower ไว้ แต่ว่า เรามาแวะที่สวนนาหน้าวัดก่อน เพราะว่ามันมีกระจก ก็เลยแบบว่าก่อนที่เราจะไปที่นู่นเดี๋ยวเรามาดูสวนนี้กันก่อนเนาะ อันนี้ก็คือมีพอฟฟรีด้วยทุกคน นี่เราจะไปดูกันนะคะว่ามันแตกต่างจาก สวนอื่นยังไงเนาะ ก็เรานะคะกำลังจะไป I Love Flower Farm นะคะ ที่เราจองไว้ตอน 10 โมง แล้วก็เราก็ต้องมาจอดรถที่นี่แล้วก็นั่งรถไปนะคะ คือแบบที่เนี่ยคือแบบว่าใครจะมาเนี่ยต้องจองก่อนนะคะ แล้วก็ค่าเข้าเนี่ย 90 บาท แล้วก็จะได้แบบขนมแล้วก็ได้น้ำอะไรอย่างงี้ด้วยอะ ดอกไม้คือสวยจริงอะไรจริง นี่นะคะเป็นดอกสีแดง ตอนนี้เราก็ถึงร้านฮ้านตึงเชียงใหม่นะคะใช่ปะ คือแบบเป็นร้านที่แบบ อาหาร เหนือ แล้วก็แบบคนมากินแบบเยอะมาก เรามากินตอนกลางวันนะคะ สมองเบลอ อืม แล้วเราก็มาที่ร้าน Transit No.8 นะคะ เป็นร้านที่ชื่อดัง คาเฟ่ชื่อดังเลยของเชียงใหม่นะคะ มีมุมถ่ายรูป ชิคๆมากมายเลยนะคะ พร้อมกาแฟที่แบบเป็น signature ของเขานะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะไปร้านชื่อว่าร้าน 8 Day a Week นะคะ มันจะมีแบบไฟสวยๆ อย่างเงี้ย ค่ะ ตอนนี้เราก็ไปร้านลับนะคะ ชื่อร้านว่า Still Coffee and Life นะคะ คือมันจะแบบ โอ้โห หายากอะ่ะ มันจะต้องแบบขึ้นชั้นลิฟต์ขึ้นมาชั้น4อ่ะ <laughs> ค่ะ แล้วเราก็ที่พักอีกที่หนึ่งนะคะ นั่นก็คือ แบดมินตันใช่ปะ Orange Badmiton นะคะ คือแบบโหยห้องโคตรน่ารักเลยทุกคน มันเป็นแบบว่าญี่ปุ่นญี่ปุ่นอย่างเงี้ย ห้องคือน่ารักมากนะคะ คนก็น่ารักนะคะในกระจก โอ้แบบห้องมันดีมาก มันมีอ่างด้วยน่ารักมากๆเลยอะ Morning นะคะ วันนี้เราจะไปโกเหน่งนะคะ คือเราตื่นแบบเราออก6:30นะคะ ซึ่งแสงยังไม่มีเลย แต่เราหาทำมาก คือเราจะไปกินโกเหน่งให้ได้เลยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็ถึง ตลาดนะคะ ที่มีโกเหน่ง แบบเรามาเช้ามากแบบ นี้ถึงร้านแล้ว มีคนดัง และอันนี้ก็เป็น ที่เรารอมานานนะคะ นี่ค่ะ นี่คือความหาทำของเราเราตื่นเช้ามากแล้วเราก็แบบมากินอะไรเนี่ยปลาท่องโกเนี่ย เป็นรูป ไดโนเสาร์กับจระเข้ ใครมาต้องแบบตื่นเช้าๆนะคะ ทุกคนก็คือเราอะมาถนนช้างม่อยเว้ย แบบคิดว่าแบบมาเช้าอะไรเงี้ยจะได้แบบคนไม่เยอะอะไรเงี้ยและทีนี้แบบ ทุกคนมันมีความปิดแหละ <laughs> ทุกคนก็คือถ้าทุกคนจะหาทำอะทุกคนต้องไปเช็คดีๆนะคะมันชื่อร้านอะไรนะ หวายน้ำผึ้งเออมันเปิด9 โมงนะคะทุกคนอย่าหาทำแบบนี้มันเสียเวลามากเลยอะ ถนนช้างม่อย เช้า อันนี้แบบ ได้กระเป๋ามา3 ใบจ้า